พี่เปิ้ลไม่เขิน
กลับบ้าน
การไม่อยู่แล้วใช่พี่เปิ้ลไม่ได้เขินพี่เปิ้ลเก็บอาการเฉยๆฮะ
แกเขินนั่นแหละ
เขินอะไรฮะ
เอออ่าอ่า <laughs> นิยายของผม
มาทำไมวะ
เออ จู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 เดี๋ยวเขานะ
เดี๋ยวเสร็จ
เอ๊ะ
ทำไงอ่ะ
อุ้ยทุกคนหมดเวลาแล้วสามสองหนึ่งศูนย์
เย้ ชนะ
เย้อ้าวทำไมพี่เฟิร์สทำไมฝั่งนั้นไม่ร้องไห้
บอกเลยชนะสองรอบแล้วเห็นไหมนะ
อ้าวเราไปแข่งกับใครมา
ก็สองคน
ฝากฝากบัตรคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
ฝากซื้อ วันปอ
ขายเสื้อ
อะไรขายอะไรก็แน่บอกว่าเลือกเลือกแค่สามสิบตัวมันยังไม่หมดอีกเหรอ
สี่สิบตัว
มันเหลืออีกแล้วเนี่ย
เอาทำไมขึ้นเยอะเรื่อยๆอ่ะ
เออ เหลว
เหลือเยอะแหละ
เหลืออีกสี่สิบตัว
ขายแพงมาก
ทุกคนอย่าลืมไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตด้วยนะพรุ่งนี้แล้วนะ เขาต้องมีเซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะเขานั่งไลฟ์ด้วยกันแบบเนี้ย
ซื้อบัตรคอนเสิร์ตเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมไปซื้อเอ่อ บัตรคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่งด้วยนะ
เออ
นึกว่าจะนึกว่าจะฝากเสื้อ
เออ เหลว
เสื้อตัวละกี่บาทเจ็ดสิบเก้าบาทปะ
ได้ยินไหมพี่ปพี่เฟิร์นถามมาพอ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี อุ้ย ดูทำหน้า เร็ว ทุกคนรีบไปซื้อเลยจะหมดแล้วเร็วๆคือสั่งทำไปแล้วนะตอนเนี้ย